สวัสดีครับช่องยายซ่าครับ เมื่อนี้เขาสิมาจีปู จีปู นี่ ปู หลายตัว จีปู จีปู ภาษาบางกอกจีปู นี่ ปูนามันบ่
ปูนาคาเกปูใหญ่ซะไม่มี โอ้ว้าว โอ้ เด็กตัว
ลูกมันจะออกแล้ว
เจ็ดแปดตัว โอ้
บุยเลยอ่ะ มันดื้อ
เรียกตัวนับมึงดู
หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัว
แปดตัว
มาแล้ว
ลงบ่ยังเต้าดังไฟหรอบ่มึง
ไฟเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาจีปูกัน นี่ย่านบ่ นี่คือสีมือเซฟบ้านของนะ
เชฟบ้านกอกกำลังสิโซ่ฝีมือเพิ่นว่า
เซฟบ้านกอกตีไข่บ่เป็น เซฟบ้านกอกตีไข่บ่เป็น
แต่ตีไข่ก็ยังบ่แตกดู เอาเอาเอ็นมันต้องตรง
อื มเซฟบ้านกอกฝีมือดี ดี แปะ
เอาตรงต่ำๆ
แปะแปะ แมงตกด้วย
มามันไก่แล้วเห็นบ่
ฝีมือดีเนาะ
เออดีครับตัว มา
โอเค
เจ๊ดอก
เช็ดมือออกมาเข้า
เจ๊ดอก
เนี่ยเดี๋ยวมันไม่เปียกบ่
เออมันยำได้หรอกอ่ะ ปรุงเครื่องก็ เอา
ปรุงเครื่องเลย เช็ดมือก่อน
เอาชูรสใส่น้อยนึง
ชูรสใส่น้อย
ไม่ใส่เยอะนะจ๊ะ
เดี๋ยวหัวล้าน
ตรวจสอบ เดี๋ยวใส่หลายมันจะเค็ม
เดี๋ยว ใส่อะไร
ไปย่าไปน้ำปลาก็ ปลา ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่หลายปลาได้เดี๋ยวมันเค็ม
นี่ ใส่อันนี้
ใส่หอมรวมลงไป เฮ็ดสองคนสิแซ่บอยู่ละตีมื้อนี่
นี่
เอาตีไปนี่
คน
ตีมันแตก
เซฟบ้านกอกต้องดูจากก่อนนะเซฟบ้านกอกสะอาด
เออ
เดี๋ยว
ตีมันแตกตีมันแตก
ตีแห้งไม่ได้เดี๋ยวมันฟงออกนะ
เออ
นี่
อย่ามันหล่นอันถ้วยได้ล่ะ
ฟีบัน เชฟบ้านกอกนี่
อืม
ข้าเคยทำมาประมาณห้าครั้งแล้วมันไม่ นี่
ตีมันแตกเดี๋ยวเกลือมันไอ้น้ำปลามันสิขอน เฮ็ดอย่าเฮ็ดแห้งหลายมันสิอันนั้น
มันก่อนจังเดล่ะ
เฮ็ดแห้งหลายมันสิเหลือมันสิมันสิล้น เบิ่งดู มันจะได้ง่ายบ่เด้อ เมนูใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
เป็นตะกินแถเนาะ
ไปพอ ไฟติดหรอ
ติดเรียบร้อยแล้วมันลูกบึ้มบึ้มเลย
อ่าได้กินน้ำปลาแล้ว เอาสิไปเอาลงในตู้ปูกันแล้วก็จี้แบบแซ่บๆ
นี่เป็นปูนาของเรา หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวหกตัวเจ็ด ตัวแปดตัว นี่แปดตัวมดนี่ เขาก็สีน้ำมาจีกันไปลูกบึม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 แล้ว
มากินปูกันเด้อแล้วล้างกัน
ปูเป็นจะแซ่บแท้
หนีบมือก็ลองเบิ่งสตัว
น้ำ มีมือกระจายคืน
ไว้ให้พุ่นแล้ว
เฮ็ดจังได๋แล้วมันจะสิไป
ไว้ บ่ปล่อยแล้ว
ต้องขามันเลยแม่นบ่มันจะไป
แกะจะแกะ กาบมันหนีบก็ลองเบิ่งซะตัวเจ้าก็บ่ให้ซะล่ะ เหลือตรงแบบนี้ไว้เด้อไว้ได้จ้ำข้าวเหนียวฮ้อนๆเฮา ย่านมันหนีบ <laughs> ถ้ามันหนีบก็ลองเบิ่งซะแล้วอีแม่เอ้ย เย้ๆๆๆ
ติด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 
หอมๆจ้ะอันนี้มันปู มันปูนะจ๊ะมันปู ยายายา
อย่าอย่าอย่ากัดมันที
ไม่ เสียบป่านกอกบ่คักตีอีกบ่ ผู้ใดตัดผมให้ก็
อา
ฟาด
ที่หลังว่าสิจงมือไว้ ผมไม่เอากันไกลยางมาเต็บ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 
โอ้
ผมไม่บอกว่าจังจังผมไม่จะเอาทรงฟุตบอล
ส่งฟุตบอล
ทรงนักเตะฟุตบอล
งามคักเนาะ
จักแล้วหนูว่าบ่งามเด่น
<laughs>
งามแล้ว สุดยอดเลยรอกันรอ
เชฟบ้านกอกเราจะโชว์ฝีมือนะจ๊ะ
นี่
อ่า
ต้องใส่เยอะๆเล
หยอดไข่ลงไปหยอดไข่ลงไป
ย หยอดไข่ให้
อย่าเต็มเลยได้เวลาเข้าไปย่างมันสิปูมขึ้นเด้
และ
เดี๋ยวจะเขาหยอดลงใหม่ๆเรื่อยเอาผักหอมลงไปแล้วเนี่ย
บอก หยอดไข่ ให้ หลายๆหน่อยๆนิดนึง มันจังแซ่บ
เมนูใหม่สำหรับ Windows โสดซิงเชฟบ้านกอกบ่
มาแล้ว เซฟบ้านกอกก็เคยกินแบบนี้แต่ว่าเซฟบ้านกอกบ่ได้ใส่ไข่
แมนบ่เนาะ บ่ อันนี้เมนูเมนูใหม่
ยายแรงเห็นให้กิน ของยายแรงเรามีสิบตัว
สิบโต
แม่แล้วเรา เราไปนาที่นี่ เรา หาเห็นตะเล็กหาเห็น
<laughs>
ตะเล็กก็เลยเอามา
เอาเบิ้งมาละนี่
ตะเล็กอุด น้ำน้ำมันหัวตอนน่ะ น้ำมันลา
ตีนะตีมันเออแรงตัก
นี่แหละ จุกู ต้องเพิ่มตัวนี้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 
อ่ะพอสักก่อนเดี๋ยวเขาจะหยอดไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงนี่ตัวนี้
เขาหยอดไปเรื่อยๆก็ได้
โอเค
ย่างจะย่างมึงร้อนยาสิเอาขึ้นมาจังสิจังสิบ่ลุก
อุ้ยมันเหีย
โอ้โอ้ยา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 
เหีย
ทำด้วยความระมัดระวังนะจ๊ะ เอ๊ะ ต้องใจเย็นๆเด้
ขนมคือภาพได้
โอ้ยหอมล่ะหอมปูหอมปู
หอม หอม
อย่าลืมเอาไปลองไปมาคีบเอาไป
น้ำเทศ
อย่าลืมลองสูตรนี้ด้วยจ้าสูตรนี้แซ่บ เอาข้าวเหนียวจ้ำบ่นี่ข้าวเหนียวหนึ่งม่านห่อนโอ้ยผักไร หอมหอม หอมหลายเด้อหอมหลายเด้อ โอ้โห
นี่
โหมาเอาบ้าหลายอันเนี่ย เดี๋ยวเขาถาเบิ่งตอนมันสิสุกก่อน มันตัวนี้มันเหี่ยเด้
โอ้
หอมล่ะแต่เดี๋ยวแต่ซ้ำนี่ก็หอมแล้ว
โอ้หอม
หอมไหมหอมไหม
หอมกินปูนา
หอมกินปู เขาก็จังหยอดอู้มันล้น
ตัวนี้ล้น
ออก มันถือไฟแล้วมันห่อนเลย ก็เพิ่งนาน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  มันแข้งมาทางนี้ก็ได้
เอาบ่
เอียงเอียงไปสิ
ใส่ใครเนี่ยมันเหีย
เออแต่มันฟดจังไงก็
เออ
นาน
นาน เหียเอง
เริ่มจะฟดแล้วจ้าเริ่มจะฟดแล้วเริ่มจะเดือดแล้ว มันปูได้เหลืองๆเนาะอย่างนี้
กินก็หอมแล้ว
หอมบ่
หอมแล้ว
หอมบ่หิววะ
หิวก็จะแซ่บ หิวก็หิวอยากนอนก็อยากนอน
<laughs> เอาบ่คือว่านอนเว้นอยู่สัน
นอนเว้นอยู่แต่ว่าหนูเล่นน้ำไงหนูตื่นหนูตื่นแต่สาน้ำไม่หนู
เมื่อย เออ
หนูก็เลยเล่นจนเมื่อย
เบิ่งเมนู จีอีปูเฮา แล้วข้าวเหนียวมาไปเร็ว
ข้าวเหนียว
เอามาไปถ้าจำเลย
มันจะมากินหรอ โอ้เจอเจอแล้ว
น่ากิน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 จังเลย ฟดออกแล้ว
มันย่อย ทางที่ดีตรงที่
อย่าไปอย่าไป พริกบ่ได้พริกบ่ได้มันจะตก
เอาแบบ
หอมเนาะ
มีแมงอันนี้ด้วย
ดีมัน
แล้วมันกระจายมันเหรอ
เมนูใหม่นะจ๊ะแซ่บถึงใจแซ่บอีหลีอีหลอแซ่บบ่ให้ว่า เดี๋ยวเขาจี้นี่เนาะ
จีหยัง
เดี๋ยวเขาจี้อ่องมันเนาะ
อ้องมันแสบบอ
เอ้ยจี้เห็นเออกวน เออมันก็แซ่บกันมีเนื้อ
ให้ตู้เต้าบิกามให้โน อู้มีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่ว่ากล้ามน้อย เอาตัวนี้มาไว้พี่ก็ได้ พี่ เอามันติง
โอ้ยอย่าบ่ายมัน
ชุกบ่
อย่าไปบ่ายมันขาสิรุน
มันติง
มันจะตีอะไรมันตายหรอ
อันนี้อันนี้
เริ่มฟดแล้ว เริ่มจะสุกแล้ว ไก่ยัง
มันเขียวแล้ว
ฮะ
มันเขียวแล้ว
เขียวแล้วแบบใด
มันเขียวแบบออกเหลือง
สุกแล้วจ้าสุกแล้ว ฟดออกๆนี่สุกแล้วนี่ แต่ว่าอกเอิกมันบ่ละสุกเดี๋ยวเขาย่างไปก่อนเดี๋ยวเขาเอาอ่องออกไปกินก่อน
นี่ใส่จาน
อ่ะอ่ะอ่ะ คีบเลยคีบเลย
คีบ กินครับ
โอ้ยหิวแล้วจ้าหิวแล้ว
ว้า
หิวแล้วหอม สุกแล้วนี่
สุกแล้ว ตัวใดสุกเอามา
ตัวนี้มันเศร้าปวดอะไรมั้ง
เอามากินก่อนเลย ยังปวด
เดี๋ยวเขาจำแล้วเขาก็ใส่ไข่ไหมเขาก็มามามาอะไรไหม
มันจังได้กินหลายเทื่อ
เออเขาก็ใส่ไข่ไหมแล้วเขาก็มา ปิ้งไหมไหม
วิธีที่อร่อยมากเลย ข้าวเหนียว เอา
ย่างปู
แม่ติ๊บข้าวเย็น อยู่
เหลืองอ้อยห้อยเอ้ยเฮ้ยแล้ว
นี่จำก่อน
โอ้ห่อนห่อนห่อน
มันเหลืองแล้ว
เออเหลืองแล้วสุกแล้ว
ในยาปีนมันบอกความบอก
มันเป็นน้ำ
อู้ฮอด
นึงก็ย่างไปทั้งนึงก็สิกินไป
เอาน้ำล้าง
สุกแล้วจ้าสุกแล้ววินโดว์สดซิงจะจำเด้อบัดนี้เด้อหิวแห้งแล้วบ่
นิ้วแห้งแล้ว
หิวแห้งแล้ว
ไม่อยากนอนแล้ว
ใส่อยากนอนแล้วบ่
มาแล้ว ใส่อยากนอนแล้ว คำเล็กๆล้างเรียบร้อย
ๆล้างแล้วบ่มือ
จำ
จะว่าจะไปมันจะปีน
อืม
เหลืองเออเฮ้อเลยใช่ไหม
เป็นตะแซ่บ อืม แก้บ
แซ่บเบิ่ละเจ้า
เอาอีกคำก่อนนะ นี่ โอ้ยเอาเลยเด้อพี่น้อง
เอาเฝ้าเฝ้าจำกัน จำแล้วมาย่างไหมเอาไข่ใส่กับย่างไหม กินเบิดมือวะนี่ <laughs> ย่างอยู่นี่แล้วจน เบิดจนเกี่ยมันหัวพุ่นละ พี่เด้
อืม
เมนูนี่เป็นคักบ่วันกอก เดี๋ยวเอาไปเอ็ดที่วันกอกกินนะ
เอ็ดสุยาล้างกิน
บ่
โตแล้ว
โตแล้ว
ตอนงามาหับหนูอยู่ปสองที่นี่มันเรียกคือมาเรียกคือมาเป็นปสาม
ปสามยังเขาวันเปิดเทอมอยู่
เอาโควิดแบบเราแหม
เออ
นี่
หอมบ่แซ่บบ่
คุยเอาเลย หอมหอมกิน อ่ะ เนี่ยก็เขา
ปู มันปู
ปู
กับไข่ใส่กัน
หอม อร่อยอร่อย
ได้อ่องหนึงสิเบิดล่ะติบ <laughs> มันสิบาดมือเด้อ
อืม
บ่ละบ่บ่ละบ่
ยังไม่หมด ไม่คุยเอามาเลย
มันสิบาดมือ พอละพอละ เอาไข่ใช่ไหมยาสิย่างให้
เยี่ยม เอามากินกันเลย
กินเบิดแล้วก็เอาไข่ใช่ไหม ย่างได้เบิดคืน
นี่ไง
แซ่บค่ะแซ่บ เป็นไงครับวะ ยาซิมึงดู
ยันหนูป้า
โว้ยมาป้อนยังไงเท่าเหรอ
เอา
กินไปกินมันจ้ะเนาะ กินสองอันก็อิ่มแล้ว จับอีหลี
แซ่บอีหลีอีหลอ
เลิกกันเนาะ กินเบิดปลาพญาเตาเล่น เหลืองอุ้ยหุยแล้วค่ะเหลืองอุ้ยหุยแล้ว
ยังไหม
ใส่ไข่ไหม อย่างแมนเบิดขึ้นเอา เอาไข่สิ ย่างไหม
ดูนี่เอาไปลองทำที่บ้านได้เลย บอกว่า
สูตรนี้อย่าลืมเอ็ดนะคะเด้อแซ่บทั้งกินทั้งย่าง
เขาจะหาซื้อผู้ใดบ่ล่ะ หาซื้อผู้อยู่หมอง
กะ
นี่
เอ้าก็กินเก่งเลยว่ะ เดี๋ยวไฟมันอ่อนละเดี๋ยวเอาไฟลง มา ลงมันต่ำๆ
หนูอร่อยหนูก็เลยกินเยอะ
อ้าวจะกินหลายเด้อมันอ้วนเด้อ
อ่ะ กำหนดไว้
มันติดนี่ก็พ่อ
เบิด เบิดไอ้นั่นบ่
ว้ายมันบอกว่าไงล่ะปูเนาะ
ยังบ่เคยท้องใจ
ว้าย
เครื่องท้องหรือเปล่า
บ่เครื่องทองเองเนี่ย ใครมาตีใช่ไหมเท่าแล้ว
เอา
มาอีกแล้วจ้า เชฟบ้านกอกบ่อิ่ม
เอาไป
เอาบ่ละบ่นี่
เอาแล้ว
โอ้ตาย ไปอยู่น้ำพองซะเด้อเศร้าเลี้ยงแล้ว
เอา เป็นหยังล่ะ
กินหลายเนาะ
แล้วขออยู่นี่แซ่บดี
โอ้ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาตำไว้เอิกปูนี่ใส่แมงดา อ่ะตำ
อืมกล้ามมันอยู่ให้งาแกให้
ใส่รอบสองให้งามกว่าเก่าจ้าให้งามกว่าเก่าเด้อ ฟิตมากฟลูมากแต่โอ้ยใส่เลย ผู้กินก็กินไปผู้ย่างก็ย่างน้ำกับว่าท่านบาด
เอาป้า
โว้ย เกิน ใกล้จะเบิดแล้ววะ
นั่งอยู่สองกระลอง
อันนี้สุกแล้ว
ย่างไม่สวยกว่าเก่า
อันนี้สุกแล้วมั้ง สวยงามมากนะจ๊ะสวยงามมากเลย
เอามาเล ย
อันนี้คือ แซ่บๆนะจ๊ะแซ่บๆ
ว้า
ฮ้อนฮ้อน มันเพิ่งจะออกไปนั่นกินเลยมันฮ้อน
เขียวๆมาขี่มันขม นมอะไร อ้าว
ใส่เข้าไป
อย่างไม่เป็นแต่แซ่
โอ้โหมันย้อยมันย้อย มันย้อยแล้ว
มันน้อย
ตัวนี้เป็นไง มันย้อยมันย้อย
คนอย่างน้ำคนอย่างกะอย่างบ่ทันคนกิน
กินเร็วอุบาท กันแล้วยาอย่างน้ำบ่ทันได้นี่
อันอย่างไม่หอมหอม
โอ้ยจะกินหลายมันชวน
เอา
มึงดูเอาไปย่างไหมแล้วก็กินไหมเอาไปย่างไหมแล้วก็กินไหมอยู่
เบิดอันนี้เศร้า
โอ้ยมันก็นอนบ่ได้แล้ว
ท้องหนูยังเหลืออีกเยอะ
กินก้ามปูบัน เอา เฮ็ดปัดหลานกิน
นี่
<laughs> เอ็ดมุนเลยไหมล่ะเอ็ดพอบุ้มบุ้มไหม มันแกกินเอาเอง
ว้าว ขอบคุณครับ
มันกัดกินเองมันดอกพอบุ่มบุ่ม เนี่ย
รุดออกเลย
จักสิกินยังแน่บัดนี้ทั้งกามปูทั้งอันนั้นบัด
อ่า
อืมลงไป เอาตะกำยังไงอัน
อืม อืมเฮ้ได้
โอ้ยเลียตีนเลียมือ ล้างบ่ละมือ
ล่างเรียบร้อย
ทางนี้ก็ฟดเต็มที่นะจ๊ะ รอบใส่รอบสองให้งามกว่าเก่า
ขอบคุณครับ
เป็นเมนูที่แซ่บไหมบ้านกอกเชฟบ้านกอก
แซ่บบัก
เอาเพชรกินเด้อบัดนี้เด้อ เพราะไปอยู่บ้านกอกก็ไปให้
น้องสิบอกยายแรงสื่อปูหายโยก
บ่
ยายแรง มีผู้ขายโบ ไปเขาบ่มีผู้ขายไปเก็บอยู่หน้ากันได้
อยู่หน้าเจ้ามีบ่
บ่มีแหละมันแห้งแล้ง
เอาก็ย่ำฝนหมดเลยเนาะ
เอาบ่แม่นยามฝนอันนี้ยามหน้าร้อน
ไปขุดเอา
ขุด ขุดมีบ่
นี่
ลองเบิ่งตัวขุดปูมัน ตื่นเด้อ มันอยู่เลิกเถอะ
เออเราบ่กล้าขุดเวลาเขาขุดเห็นปูแล้วเขาจับเอามันบ่ได้เดี๋ยวมันหนีเบิ่งเฮา
โอ้ท่านก็หอมเพราะทางนี้ น่ากินแท้
อืม
ใส่บัดนี้แห้งเหลืองกว่าเก่า
หนูอยากให้ท่านผู้ชมลองกินเบิ่งแม่
เฮ็ดกินเด้อนี่ หาปูมาได้ปูคุดเอาแห้งแซ่บปูคุดเอานั้นจะมัน อันนี้ปูอยู่ในห้วยมันเลยบ่คักมันเลย ถ้าปูคุดเอามันจะมันเป็นพิเศษ อันนี้อันนี้ปูในน้ำ
นี่
ย่างโดยไฟอ่อนๆนะจ๊ะย่างโดยไฟอ่อนๆ
นี่กล้าม อืม
ปันในสีเศร้านั่นบ่เศร้าเลยล่ะยาว่ะ เอาได้กินมื้ออื่นซะซุ่มนี่ เนาะ
เบิดละกล้ามใหญ่แต่กล้ามน้อย
ถึงไหน นี่ซุ่มนี้ได้เต่านี่ไหม ซุ่มนี้ว่าได้กินมื้ออื่นบ่
โอ้เสียดายของ
เอา มันอ้วนแล้ว
คุณยายครับก็กิน ซุปหน่อไม้ ตอนนี้ก็กินปู
ปู
แซ่บมาก
เอาลงไป จักหยังเป็นหยังมุนเอลี่
นี่ ปู
ย่าก็ไม่ได้กินเลย
เอางากะให้ตู้เต้าแกะกามให้ งากะยิบอยู่ตาทีนี้
กินเบิดแล้วก็ย่างไม่ย่างไม่
เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ
ย่างด้วยไฟอ่อนๆนะจ๊ะมันจะได้สวยงาม
นี่เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ เอา
พอละเบิดไข่สามหน่วยละ สุกแล้วตัว เอาไปให้พ่อเต้ากินก็ได้ หยิบ เราย่างด้วยใจเย็นๆนะคะพวกนี้นะ
นี่ไงกล้ามมันห้า
จบเมนูของมื้อนี้ค่ะคืนนี้ กินข้าวอาบน้ำนอน หลับฝันดี มื้อเช้าสู่ชีวิตต่อไป วินโดว์สดทิ้งกินข้าวอิ่มแล้วพอมาหับไปแล้วมื้อนี้ไปขอนอนนำพอจันว่า ไปอาดลาดแล้ว กินข้าวอิ่มไปแล้ว มื้อนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ค่ะ มื้อสู่ชีวิตต่อไปเด้อขอบคุณหลายๆจ้าฝากกดติดตามช่องยายซ่านำแน่ ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าได้แล้วเด้อขอบคุณค่ะ